อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยวันนี้อ๋อก็เป็นน้องหมาเรามาดูกันว่าน้องหมาจะโชว์ลีลาอะไรได้บ้างมา เอ๊ะ ลองป๊อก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 เลยนะคะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรดูแล้วดูแล้ว เฮ้ยเฮ้ย จะทำอะไรโอ้โห สุดยอดมากตีลังกาได้ด้วยสุดยอดเลย โอ้โหอ่ะ
โอ้
มีพี่ม้าไปเดินเล่นด้วย อ่ะพี่ควายมา ไป โอ้เฮ้ยกำลังจะโชว์แล้วจะโชว์ step step โอ้โห สุดยอด ไหนไหนไหน ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบ เออมีพี่วัวพี่ควาย
นี่เอลซ่าก็มา
เอลซ่ามาด้วยเหรอเออเออกระโดดกระโดดไหม
ไหน
โอ้โห สุดยอดไปเลย
น้องหมาโชว์ลีลากายกรรมปาจิงโกะ
โชว์กายกรรม
เอ้ามีช้างก็มาเนี่ย
ใช่
โอ้โหเพื่อนเพื่อนมาดูเต็มเลยอ่ะ
โดดไหมโดดไหม
ไหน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 
ดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
โอ้โห เร็วมาก
ไม่ธรรมดานะเนี่ย สุดยอดไปเลย อ่า น้องหมาก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อีกสักรอบเนี่ยน้องหมาขออีกสักรอบ
นี่นี่อ่ะ อ่ะก่อนจะไปขออีกสักรอบนี้ อ่ะโอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
โชว์ตูดเลยโชว์ตูด
โอเคจ้า
โชว์ตูดเลย
ลากันไปก่อนนะจ๊ะ
ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย